ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ก็ช่องหมวดฟื้นเด้อก็รดน้ำ พืชปลูก รอบบริเวณบ้าน ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น กำลังเดินไปรดอยู่นี้ก็จะมี ชะอม
ดีแล้วตายไปที่ตีนนะ
ลองกอง กุหลาบ แล้วก็ มะละกอ พริก แล้วก็น้อยนานะครับเราก็จะจะปลูก ริมริมใกล้ๆนะครับไม่ให้เกะกะนะครับ ให้มีทางรถเข้ารถออกนะครับปลูก ช่องที่บริเวณที่ว่างๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็จะเป็น ไม้ผล ไม้ประดับนะครับ ก็ต้น แคนะครับแค ต้นแค ต้นแคแล้วก็ฟักทองอ่านะครับน้ำนี่ก็เราก็น้ำที่เราลองใส่ โอ่งนะครับโอ่ง ความกว้างนะครับเมตรสามสิบนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง เวลาคนไปไทยมานะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รดน้ำพืช ปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ รดทุกวันนะครับรดทุกวันก็ถ่ายทุกวัน นี่นะครับรดน้ำดูแล ต้นไม้นะครับ ให้น้ำ พืชผล สม่ำเสมอ นะครับพืชผลก็ได้รับน้ำก็จะค่อยๆโตนะครับ ก็จะโตเร็วรับน้ำ รับปุ๋ย ปุ๋ยส่วนมากเราจะเอาปุ๋ย ธรรมชาติเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย มูลวัวมูลควาย มูลเป็ดมูลไก่มูลหมูนะครับ จะก็เอามาใส่ เหมือนกับเรานี่แหละนะครับกินข้าว ถ้ามันอร่อยนะครับปรุงอร่อยมันก็ อร่อยนะครับ ของอยากนะครับของอยากอยู่กับผู้มักนะครับ ของมักอยู่กับผู้กินนะครับกินแซ่บบ่แซ่บ มันก็จะเป็นร่มนะครับร่มมะม่วง ก็จะมีพริกนะครับ พริกข้าวโพด ผสมประสาน ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาพอได้ฝาก พี่ฝากน้องฝากคนรู้จักที่มาแวะเยี่ยมนะครับ ครับตอนนี้ก็รดน้ำอยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ นี่นะครับก็ได้กำลังแขนนะครับเดินไปเดินมากำลังขากำลังแขน ออกกำลังกายไปด้วยได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ ประโยชน์ก็คือ พืชผลที่เราปลูก เดี๋ยวก็ออกดอกออกผล ตัวนี้ก็ชะอมนะครับก็แตกยอดแล้วนะครับชะอมแตกยอดแล้ว เดี๋ยวก็กินได้นะครับชะอม เดี๋ยวจะทำไปเลาะนะครับว่างๆหลังจากรดน้ำต้นไม้อะไรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะพาไปดูทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นของช่างดำปลูกอยู่ฝั่งนู้น ของหมอกฟื้นเดอร์นะครับปลูกฝั่งนี้นะครับแต่จะพาไปดู ของหมวดฟื้นเดอร์นี่ก็ดูทุกวันเนาะ ดูตั้งแต่ปลูกใหม่ๆ ปลูกใหม่รดน้ำทุกวันทุกวัน นะครับก็เติบโตเองนะครับต้นไม้ ไม่แต่เราเนาะ ตั้งแต่คลอดอยู่รอดเป็นทารกมาตัวนี้ก็ หมวดฟื้นเบอร์นี่ก็หกสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้ หกสิบเก้าปีแล้ว แต่ว่าก็ทำงานได้อยู่นะครับ รดน้ำรดอะไรได้ สบายสบาย ก็อะไรอะไรมันก็อยู่ที่ใจนะครับ ไม่จะทำอะไรอะไรก็อยู่ที่ใจ ใจก็เรา ที่ทำมันก็ทำนะครับ ก็ รดน้ำอยู่นะครับตอนนี้ นู่นนะครับกำลังเดินมา เข้าไปตรง ร่มไม้ตรงนั้นมันจะ มองไม่เห็นนะครับ ครับก็รถยังไม่เสร็จนะครับ คลิปนี้ก็ยี่สิบนาทีนะครับ กว่าจะเสร็จทั้งหมดในยี่สิบนาที ตอนนี้เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านข้างทางทิศตะวันออก ด้านหน้าทางลงรถนะครับ ก็จะมีต้นข้าวโพด จะมีมะพริกนะครับ เราปลูกไว้ พริกนี้รวมแล้วนี่ทั้งหมด อ่าร้อย ร้อยสามสิบสามนะครับร้อยสามสิบสามหลุม มะเขือรวมทั้งหมดนี้ก็ เจ็ดสิบสี่หลุม โอ้พริกนี่ต้องใช้มากกว่า กว่ามะเขือนะครับเพราะว่าใช้ทุกวัน ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นตำมะละกอ ป่นปูป่นปลาทำแจ่วนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับยี่สิบนาที นี่เป็น งานนะครับประจำวัน ครับในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรเราก็ดูแลนั่นนะครับ ภูเขาที่มองเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ภูป่าฟางนะครับภูป่าพางพออังพาง ไม่ใช่ฟางนะครับภูป่าพาง นะครับ ก็จะยาวไปถึงนู้นนะครับเกือบถึง บ้านกกอกนะครับภูลูกนี้ ไปจดที่ภูเหล็กไฟพอดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงสามแยกกวนบุญหรือสามแยกเต่างอยนะครับ หลังจากรถตรงด้านหน้าแล้วเราก็จะ รถด้านหลังนะครับนี่หลังที่มองเห็นเนี่ยตรงข้ามกัน อันนี้ทางด้านทิศเหนือนะครับเราก็จะลดทางด้านทิศใต้
กินไปเบิด
นะครับรถอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้
กิน
ข่าตะไคร้
เบิดปูนค้า สูบยากินกาแฟบ่น้ำโคก
นะครับ
มันเป็นเบิดไม่สูบยามา
พืชร่วมมิตรนะครับผสมผสานกัน
เดียว
ตะไคร้นี่เราก็ใช้ทุกวันนะครับ
ต้องแล้วคนเจอกับมันว่า
ก็เป็นพืชผักสวนครัว
โอ้ยหน่อย
พืชผักสวนครัวลวกกินได้ลวกกินได้นี่เราก็จะเอา ผักกระเฉดนะครับหรือผักกระเฉด
แต่หอยมือจ้างอยู่ไม่ลุ่งครับเนี่ยเม็ด
แล้วก็
ยังไง
ชะอมนะครับ
โอ้โหเกิดได้เกิด
ชะอมนี่ก็ปลูกตามรั้วนี่มันก็จะยาวไป เป็นรั้วไปเลยนะครับรั้วหนาม
ว่ากินแต่เปล่า ยานั้นมันล้างอาหารเบิด
ชะอมนี่เป็นหนาม
ยาที่บอก ยากินยา
ภาษาอีสานเขาเรียกผักขะ
กินข้าวกันเมาจะบอกกินเลย
นี่เราก็จะเปลี่ยนมาลดด้านนี้นะครับ
น้ำเชื้อที่ แจ๊กอยู่ ยาล้างอาหารไม่มีโคตรอาหารแล้ว
ลดด้านข้างนะครับ ทางทิศตะวันออก
เยอะ เออว่า ล้างรถเร็วขนาดเนาะ รถทัด
รถตัวนี้ก็จะมี ผักอะไรนอกเขาเอิ้น
รถต้อยเนื้อพร้อมที่รถไปต้อย
ผักใส่นะครับผักใส่
ไปหึงแล้ว มาอีที่ของมันเลย ลางาน
เรียกผักใส่นะครับ
จบปริญญาตรีประชาสัมพันธ์
ผักใส่หรือผักอะไรนอกเขาเรียก ภาษาไทย คิดก่อน ตรงที่ดินตรงไหนว่างก็ปลูก
เรื่องที่ต่อยต่อย
ผักใส่ภาษาอีสาน
นี่ก็มันแค่ต่อยลูก
มะละโอ้
โอ้ย
นะครับ เขาเรียกมะละ ผักใส่ในภาษาอีสานนี่เขาเรียกผักใส่นะครับ
เพื่อป้าไว้แน่
ภาษาไทยเขาเรียกมะละ
แล้ว
ก็จะมีมะละกอด้วยนะครับ
ตั้งของเขา
มะละกอมะละข้าวโพดพริกนะครับ
เอาแบบบอกว่าป้าเลยโอ้
สลับกัน
เออ
แล้วก็มีแคนะครับ
ว่า เลิกแล้ว
ตัวนี้ก็ใกล้จะครบแล้วนะใกล้จะครบยี่สิบนาทีแล้วนะครับตอนนี้สิบเจ็ดนาที
มา แน่นะ หัวเดียว
ใช้เวลายี่สิบนาทีนะครับรดน้ำ
ป้าป้าเสีย
แต่ด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
แล้วก็ เราจะพูด ยาก
มะระนี้ก็จะ
เด็กกินแก้ว
กินได้ทั้งใบนะครับใบ ใครชอบขมๆหน่อยก็เอาไปอ่อมนะครับ อ่อมปลาดุกอ่อม
พูดกับบ้า
ปลาไหล
พูดกับป้านี่
ครับอร่อยดี
โคตร โคตร
เอาเอาผู้เดียวเลยละ ปะแหงไว้เฮ้ยแนวพอ
กินได้หลายอย่าง นะครับผักมะระ
มันตาข้างเลย
โดย
มันได้จะได้ไม่หรอก
เฉพาะอ่อมนะครับ
มันเป็นถุงนี่ เวลากินยาไม่ได้
ตัวนี้เราเลาะบ้านนี้ตรงไหนมันว่างนะครับที่ดินว่างแล้วก็ปลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ นะครับ ก็ปลูก ไหนไม่ ไม่ จำเป็นต้องซื้อนะครับเราก็ปลูกเอา ปลูกแล้วก็ได้กินนาน หัวหอมหัวกระเทียมนี่เราปลูกก็ นะครับหลังจาก โตแก่เต็มที่แล้วเราก็เอาหัวมาตากไว้ ทั้งหอมทั้งกระเทียมนะครับ เพราะว่ากระเทียมนี่เราก็ใช้เป็นประจำ ตอนนี้ก็รดน้ำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก็ฝาก ดูคลิปนะครับ ไม่ว่าจะคลิปรดน้ำดูแลมะเขือนะครับดูโตขนาดไหนนะครับตั้งแต่ปลูก ก็ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยครับ